เตียงก็ใหม่
บ้านเพียงฟ้า
อุปกรณ์โอเคอยู่นะ ทีวี แอร์ใหม่
ใครผ่านมาก็โอเคนะ
ตู้เย็น มีตู้เสื้อผ้าให้ กาแฟ
นอนพัก ดีถึงเราเดินทางมันก็ดีนะ
ดูโต๊ะเขา เป็นจักรเก่านะ เก๋ดีเหมือนกัน
เอาไม้มาใส่
ของอาจจะ รกไปหน่อยนะ
เราเนี่ยแหละ
ใช่ ไม่เกี่ยวกับห้องเขานะ นี่เกี่ยวกับเราล้วน
ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกไง มันนอนแล้ว
ๆใช่ มาถึงเราเหนื่อยมากก็เลย ไม่ได้สนใจถ่ายรีวิวเลย น้ำร้อนน้ำอุ่นแรงมากใช้ได้เลย
โอ้โห มากมาก
ห้องน้ำก็ก็โอเคครับ ไม่ได้กว้างมากแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นอึดอัด
มีห้อง มีห้องใหญ่ให้อยู่นะ น่าจะใหญ่กว่านี้
ด้านนอกมีระเบียงนะ
เนาะลมเย็นอ่ะแดดมาก็ยังลมเย็น
ลมพัดแรงใช้ได้อยู่
ไม่ไม่ไม่เต็มร้อย
อันนี้คือด้านหน้านะ
มันก็
มีม้าหินอ่อนให้นั่ง
อืม
ที่จอดรถกว้างขวางนะ เป็นสองโซน โซนฝั่งนู้นจะมีห้องรับแขกด้วย
ใช่